ครับคุณผู้ชมครับมิสเตอร์ sisel กลับมาอีกครั้งนึงนะครับเทปนี้นี่น่าสนใจมากเลยทีเดียวครับเพราะได้พบกับ3ผู้ที่เคยให้ผ่านการสัมภาษณ์มาแล้วนะครับ ตื่นเต้นมากครับแต่ละคนนี่สวยขึ้นสาวขึ้นหล่อขึ้นหนุ่มขึ้นนะครับนี่เรื่องจริงนะครับ มัน มาพบกันพร้อมกันดีกว่าครับสวัสดีครับลุงศรีปรมาสป้าพลอยครับ
จ้า
เป็นไงครับวันนี้ถ้าคนที่เคยดูเทปเก่านะครับที่เห็นอยู่ที่ขอบจอนี่ เป็นไงครับแตกต่างกันเยอะไหมครับ เพียงแค่ไม่กี่นานนะลุงนะจากเทปแรกที่เราออกคุยกันนี่ ถึงตอนนี้เนี่ยไม่ถึง4 เดือน5 เดือน
ไม่ได้
ไม่เกินนั้น
ไม่เกินนั้น
เล่าย้อนนิดนึงนะครับคุณผู้ชมจำลุงศรีได้ไหมครับคนที่อะไรนะภรรยาจองวัดไปแล้วป้าพลอยรู้ไหม
จ้ะ
นะครับวันนี้มันเผาเต็มที่นะครับลุงศรีตอนนั้นเป็นโรคตับ นะครับแล้วก็
ฉี่หนู
ฉี่แล้วก็ไปโดนฉี่หนูด้วย
เดินฉี่หนู
คุณหมอถึงขนาดว่าอะไรนะบอก แฟนว่า
กลับไปบ้านพักผ่อนก่อน
กลับไปพักผ่อนจองวัดได้เลยความหมายนะครับแล้วก็วันรุ่งขึ้นไปใหม่หมอเขาถามบอกแกมาด้วยเหรอ ผมจำได้ผู้ชมลองดูสภาพลุงศรีนี้ไหนโชว์ความแข็งแรงหน่อยสิ ลุงศรีลองเล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่าเอาช่วง3 เดือนมาเนี่ยมีคนติดตามลุงศรีเยอะมากเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นพระเอกประจำ sisel เลยอ้าวจริงๆนะป้าปรมัตถ์ป้าพลอยไปไหนเนี่ยเขาจะพูดถึงเคสลุงศรี
จ้ะ
รู้สึกมันดีขึ้นยังไงบ้างหลังจาก3 เดือนนะ
ดี เดี๋ยวนี้ร่างกายก็สมบูรณ์
ครับ
ทำงานได้ทำการเกษตรได้ ดี
ทำงานได้แล้วนะ
ได้แล้วครับ
โอ้คุ้มเหรือจะคุ้มเลย
จะไปตากแดดได้แล้ว
ตอนนี้ตากแดดก็ไม่เป็นไรละ
ทำงานได้แล้วอืม
ครับผม โอ้ผมดีใจจริงๆนะคุณผู้ชมมีเรื่องเผานะครับไม่ทราบว่าลุงศรีรู้ไหมว่าภรรยาลุงศรีไปเผา นะครับเขาบอกว่ามีวันหนึ่งลุงศรีเล่าให้ฟังเองเลยดีกว่าไปห้องน้ำแล้วตะโกนออกมาว่าไง
เออ ก็จำก็ไม่ได้นะเนี่ย
ครับ
ตอนนั้นนะ จำไม่ได้ครับ
จำไม่ได้ลุงศรีพูดว่า ไอ้ตีน้อยกลับมาทำงานได้อีกแล้ว
อ๋อ
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ใช่
คุณผู้ชมครับเป็นเรื่องที่แบบว่าอย่ามองข้ามนะครับคุณผู้ชมคืออย่างนี้ครับ มิสเตอร์ sisel ขอเล่าให้ฟังนะครับจากประสบการณ์ชีวิตป้าละมัดป้าพลอยเห็นด้วยไหมนะครับ คำว่า สามีภรรยาเนี่ยนะครับเราไม่ได้ชวนกันพูดทะลึ่งเนาะแต่บางครั้งคำว่าสมรรถภาพหรือคำว่า อะไรนะลุงศรี อย่าอายกันเนาะเรื่องบนเตียงก็สำคัญนะป้าเนาะเรายังเป็นปุถุชนนะเนาะ
อืม
ถามว่ามันมีคนหนุ่มหลายคนได้ป้าปรมัตถ์ เขาเรียกว่าอะไร40-50มันเขาเรียกว่าน้องชายไม่ทำงานอ่ะ มันเครียดนะป้านะจึงลุงว่าไหม
ครับ
ผู้ชายเราอะเนาะมันมีความคิดอย่างนี้นะครับ
ถ้าคนไหนหัวลอกก็อายุยืน
ใช่ครับใช่ลุงว่าเรื่องนี้สำคัญไหมลุงว่า
สำคัญมากครับ
สำคัญนะสำคัญนะครับคุณผู้ชมอันนี้เราไม่ได้พูดว่าชักจูงให้ไปในทางหลงผิดแต่เนื่องจากว่าลุงศรีได้บริโภคลิมูมุยแล้วนะครับการทำงานของลิมูมุยเนี่ยนอกจากฮอร์โมนมันปรับไปแล้วนะครับป้า
ค่ะ
ไปช่วยบำบัดโรคแล้วเนี่ยมันทำให้ระบบต่างๆของร่างกายเราดีขึ้นระบบเลือดดีขึ้นระบบหัวใจดีขึ้นเมื่อเลือดดีขึ้นผู้ชายอย่างอื่นก็ดีตาม ปรมัตถ์เป็นไง ซื้อให้แฟนทานก็ด้วยก็ได้นะครับนี่คือสิ่งเป็นที่เรา
ใช้ประจำอยู่แล้วจ้ะ
ครับผม นี่เป็นสิ่งที่ทางเราภูมิใจนะครับว่าวันนี้ลุงศรีกลับมาชีวิตที่ดีกว่าเดิมสิเนาะดีกว่าก่อนป่วยด้วยคือจากที่ว่าหายป่วยแล้วสมรรถนะกลับดีกว่าเดิมด้วยเนี่ยดีใจไหมลุง
ดีใจ
ดีใจนะครับก็ยังบริโภคลิมูมุยไม่ขาดเนาะ นะครับแล้วป้าละมัดล่ะครับเห็นว่ามีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์แล้วดื่มลิมูมุยแล้วได้อะไรกับร่างกายตัวเองบ้าง
ก็
และสุขภาพดี
ทำงานได้ก็ไม่เมื่อยไง
เดี๋ยวนี้ไม่เมื่อยใช่ไหมครับเมื่อก่อนนี้รู้สึกว่า
จ้ะ ทำอะไรนิดหน่อยก็ต้องหยุดก่อน
อ๋อครับกระฉับกระเฉงขึ้น
นี่ไปเรื่อยๆเลย
ครับผม อีกคนหนึ่งครับคุณผู้ชมครับป้าพลอยครับถ้าใครจำเทปแรกของป้าพลอยได้ป้าละมัดเคยเห็นป้าพลอยไหมก่อนหน้าที่จะดื่มลิมูมุย อยู่ใกล้ป้าพลอยไหมอยู่บ้านอยู่ใกล้กัน
ไม่
ไม่
ใกล้อะ
เหรอแล้วเคยรู้จักกันมาก่อนไหม
อยู่น้ำซุน
ไม่เคยรู้จักกัน
ไม่รู้จัก
คนละบ้านกันเลย
มารู้จักกันเพราะ sisel นะ
จ้ะ
งั้นขออนุญาตเล่าให้พี่ป้าละมัดฟังนะ ป้าพลอยเป็นสะเก็ดเงิน เมื่อก่อนนี้ใช่ไหมครับป้าพลอยนะครับป้าละมัดรู้ไหมลุงศรีสะเก็ดเงินเนี่ยมันเป็นโรคทางการแพทย์ที่รักษาไม่หาย
จ้ะ
นะครับมันคล้ายๆงูสวัสด์หรือเปล่าป้า
จ้ะ
ใช่ไหมบ้านเราเรียกงูสวัสด์ด้วยนะถึงขนาดครั้งหนึ่งเคยพูดว่าถ้ามันพันรอบเอวเนี่ย
งูสวัสด์แต่มัน ร้อน
ร้อนมันเป็นเรื่องของ
แต่นี่มันไม่ร้อน
เชื้อรานะครับประเภทหนึ่งนะครับเริมอะไรเงี้ยนะครับ
จ้ะ หมอเขาบอกว่าเป็นสะเก็ดเงินสะเก็ดคำ
ป้ารู้ไหมก่อนหน้า
ก็ไม่หายหายก็หายอย่างนั้นอ่ะ
ครับผม
อืม
ก่อนหน้าที่ผมจะเจอป้านะครับผมอยู่ในวงการนี้มานานป้าละมัดคนเป็นสะเก็ดเงินไม่มีทางหายเลย เพราะว่าผมเคยมีน้องของเพื่อนนะลุงศรีเป็นเขาเรียกอะไรเป็นยังเป็นหนุ่มอยู่เลยเป็นวัยรุ่นอยู่เลยแต่เป็นสะเก็ดเงินเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับอะไรป้ามันจะเป็นแผล เป็นสะเก็ดขึ้นตามตัวใช่ไหมครับผิวหนังจะลอกใช่ไหมครับแล้วมันรู้สึกเป็นไงป้าร้อนใช่ไหม
มันไม่ร้อนแต่ไม่คันแต่มันแดงขึ้น
แดงทั้งตัวนะครับ
เฉยๆจ้ะ
ไปไหนก็แบบ
แต่ก่อนมันขึ้นเต็มหน้าเต็ม
เต็มหน้าเลยนะครับ
แต่นี้มัน
ผมเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยภาพที่ใน VTR คงจะขึ้นป้าวันที่ไปสัมภาษณ์ที่สำนักงานใหญ่ลุงศรี
จ้ะ
ตอนนั้นมีป้ายังมีรอยแผลนะครับเปิด
จ้ะ ท้องก็มี
ครับผม
ขา
ครับผม
หน้า มี แดงขึ้นมาแดง
ครับผม แล้วตอนนั้นมันมีการทรมานไหมครับป้าระหว่างที่เป็นสะเก็ดเงินเนี่ย
มันก็ไม่นั่น มันก็ไม่เจ็บไม่อะไรแต่มันแดงขึ้น
ครับผม แดงแล้วก็เป็นสะเก็ดขึ้นตามเนื้อตามตัวเนาะ
จ้ะ แรงตำเนื้อตำตัวนะมันแดง
คุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวจะให้ทางกล้องนะครับลองโคลสที่ป้าพลอยนะ
แล้วกินยา
นี่กินได้นอนหลับไหม
ครับ
จ้ะ
นะครับตอนนี้เนี่ยอาการทุกอย่างดีขึ้นหมดเลยป้า
ก็ดีขึ้นแต่มันแดงเนี่ย
นะครับเหลือเป็นแค่ผื่นขึ้นเล็กๆน้อยๆนั่นเองนะครับ
มันผื่นขึ้นแดงขึ้นน้อยๆนะ
นับจากวันนั้นถึงวันนี้ป้าดื่มไปแล้วแค่ประมาณ3 เดือนเนาะ
จ้ะ
นะครับก็
ก็ไป หยุดอีกช่วงหนึ่งไม่มีเงินจะซื้อต้องมา
อ๋อครับอันนี้ถือว่าเป็นความผิดของผมเองแล้วกันนะครับก็คือว่าห่างหายจากป้าไปเนาะจริงๆแล้วป้าลุงศรีป้าละมัด
จ้ะ จ้ะ
การทำธุรกิจร่วมกับ sisel เนี่ยนะครับมันขยับเป็น3ขั้นตอนนะครับก็คือบริโภคเองแล้วนะครับถ้าฟังอาจารย์พูดดีๆเดี๋ยววันนี้ผมจะ ช่วยสอนนะครับวิธีทำไงให้เราได้บริโภคฟรีจากเป็นผู้บริโภคมาเป็นผู้บริโภคฟรีนะครับฟรีเนี่ยไม่ยากเลยป้านะครับก็คือว่าเราแค่มองว่า
จ้ะ
ใครที่เป็นผู้ป่วยใกล้เราเนี่ยเราเอาความจริงใจไปให้เขาป้ายากไหมป้าละมัดยากไหมเอาความจริงใจไปคุยกับเขาว่า สมมุติเราคุย5คนเนาะ
จ้ะ
เขาเชื่อ3คนเนี่ยนะครับป้าละมัดรู้ไหมว่าเรานอกจากได้วิทยาทานแล้วนะเนี่ย การที่ว่าเวลาเขามีออเดอร์ซื้อเนี่ยมันจะมาทำให้ป้าได้บริโภคฟรีนะครับเป็นขั้นตอนที่2ขั้นตอนที่3คือสำหรับคนที่จะทำเป็นธุรกิจนะครับคนที่ประสบความสำเร็จกับธุรกิจของเรามีเยอะนะลุงน้องนัทจำได้ไหม
ค่ะ เอาก็มีหลายคนแล้วนะมาหาตาเขาบอกว่าก่อนจะมาหาตาเนี่ย
มีหลายคนครับทำได้ครับ ครับ
ไม่เชื่อ บ้านนอกเราเนาะเขาบอกว่าแพง
ครับ ครับผม
แล้วทีนี้จะซื้อก็ไม่มั่นใจต้องมาถามตาก่อนตาก็แนะนำให้ไปซื้อกับไอ้โส
อ๋อครับ
แต่ไม่ได้จำหน่ายเอง
อ๋อครับ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าตาจริงๆแล้วจะซื้อที่ใครก็เหมือนกันนะครับแต่ถ้าสมมติลุงศรีเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรเอาใจเป็นวิทยาทานให้แล้วก็เรามีรหัสอยู่แล้วเนาะ
จ้ะ
เวลาเขาซื้อเนี่ยเราไม่ไปเอาคอมมิชชั่นจากเขาเลยระบบการตลาดของเราเนี่ยเขาเรียกว่าระบบแผนการจ่ายการตลาดนะครับเขาจะมี PV มีคะแนนให้
จ้ะ
อย่างน้อยที่สุดลุงศรีก็ได้บริโภค ฟรีหรือถูกลง ผมอยากแนะนำเป็นนี้มากกว่านะครับเพราะว่าการที่จะทำธุรกิจขายตรงให้ได้ผลนะป้าละมัดมันต้องมีเวลาแล้วก็ตัวเราเองต้องมีการฝึกฝนนะป้าเนาะอยู่เฉยๆให้คนเดินมาซื้อของเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะครับเพียงแต่ว่าช่วงนี้ก็อยากจะฝากบอกลุงศรีเนาะถ้าให้พูดเรื่องว่าความดีของลิมูมุยเนี่ยมั่นใจไหม
จ้ะ อืม อืม
มั่นใจ
มั่นใจแล้วสมมุติว่ามีผู้ป่วยเดินมาหาลุงศรีลุงศรีกล้าบอกเขาไหมว่ามันดีไง
บอก
บอกได้เนาะ
ก็เล่าให้เขาฟังได้
ได้ครับแล้วป้าละมัดล่ะถ้าสมมติมีคนป่วยเนี่ย สมมติ ป้าละมัดได้คุยกับลุงศรี
ก็แนะนำคุยเขาฟัง
แนะนำคุยเข้าไปป้าพลอยบอกได้ไหม
จ้ะ
แล้วคุยไม่เก่งก็บอกไปหาน้องนัด
แค่นั้นเองครับ ถูกต้องครับนั่นคือการทำงานที่ถูกต้องแล้วนะครับป้าละมัด ไม่ใช่หมายว่าเราต้องเก่งต้องพูด เป็นวิทยากรได้เราถึงจะเขาเรียกว่ารวยไม่ใช่ครับการทำงานในธุรกิจขายตรงเนี่ยคือเราใช้ดีแล้วบอกต่อ
นี่ก็ยังพูดเขามาถามว่าตุ่ม
เพราะ
หายตอนหนึ่งเนาะเขามาถามว่าหายแบบไหนก็กินยามิดมุย
ครับ อ่าฮะ อ่าฮะ
มาดิ แล้วก็กินอันน่ะเขาก็เลยมาซื้อน้ำยายปีดคนที่ซื้อน่ะ
ครับ
ไปกรุงเทพด้วยกันน่ะ เขาบอกเขามาซื้อเบิด2
อืม
ขวดเขาว่า
ครับผม
เขาก็ไม่มีเงินคือกันเขาก็ว่าดีเขารักของผัวกินเขาว่าดีเขาว่า
ครับผม ฮะ
ไปแอบกิน
เจ็บ ไปแอบกินของผัวเขาว่า
ป้าใช่ไหมก่อนหน้าเทปนี้
อ่า
ผมเล่าให้ฟังเนาะ
จ้ะ
ได้มีโอกาสคุยกับลุงจำนง
ก็บอกเขา
ป้าละมัดลองคิดดูนะ
อืม
คือเวลาเราไปแนะนำใครเนี่ยอย่าไปคิดว่าเราเอาของไปขายเขา
จ้ะ
ลองคิดว่าป้าละมัดเป็นญาติของลุงจำนงลุงจำนงเป็นเกามา10 กว่าปี
ตาบอกว่าคิดเห็นใจเราเนี่ย
อืม
จะตายมั่งไม่ตายมั่งเรามีคนมาให้เรา
อืม
แล้วเราหายเราดีใจแล้วก็เลยแนะนำเขา
ใช่ครับ
นะ
นั่นคือการเริ่มต้นเข้าสู่ธุรกิจ sisel แบบง่ายๆอย่า
คืออยากให้เราเขามีชีวิต ฟื้นขึ้นมาอย่างเรา เรา ว่าอะไร
โอ้โหประโยคนี้ของลุงศรีเนี่ยผมเชื่อว่าคุณทอมนะครับได้แปลฟังเป็นแปลเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยจะต้องชอบมากเลยหลักการเริ่มต้นง่ายๆคุณผู้ชมอย่างที่ลุงศรีพูดนะครับ
ใครก็ว่าลุงศรีจะตาย
เมื่อสักครู่ลุงศรีบอกว่าไงครับการเริ่มต้นธุรกิจ
ยังไม่ตาย จ้ะ
sisel อย่างง่ายคืออยากให้ผู้ป่วยมีชีวิตที่ดีขึ้นเหมือนอย่างเรา
อืมจ้ะ อืม
หลักการง่ายๆแค่นี้เองปรมัตถ์นะครับอย่าง
ถือว่าเราก็ สำเร็จมาขั้นหนึ่งแล้ว
ใช่ครับลุง โอ้โหวันนี้แทนที่นะครับมิสเตอร์ sisel จะมาให้กำลังใจลุงศรีปรมัตถ์ป้าพลอยป้า
จ้ะ
ทั้งสามท่านเชื่อไหมครับว่า
จ้ะ
ทั้งสามท่านกลับให้กำลังใจมิสเตอร์ sisel อย่างผมนะครับว่านี่คือสิ่งที่มิสเตอร์
จ้ะ
sisel พยายามที่จะบอกต่อไปทุกที่นะครับป้าว่า
อืม
อย่าคิดว่าธุรกิจ sisel ทำยากเอาแค่ว่าเราบริโภคแล้วดีนะครับแล้วเรากล้าที่จะบอกต่อเขาเอาความจริงบอกนะป้าละมัดเนาะ
จ้ะ
จ้ะ
ผมมาจ้างแอบจ้างหรือเปล่า ไม่ได้มีการจ้างนะครับเอาความรู้สึกจริงๆบอกต่อเนาะป้าพลอยเนาะ
<laughs> จ้ะ
จ้ะ
อย่างป้าพลอยเนี่ยสวยขึ้นจริงๆนะครับจากวันแรกที่
<laughs>
เห็นเนาะวันนั้นเนี่ยป้าพลอยเพิ่งเขาเรียกว่า ผมจำได้เลยเคสนี้ผมจะจำคนสวยแม่น ป้าพลอยเริ่มดื่มวันอังคาร
จ้ะ จ้ะ
นะ
จ้ะ
แล้วผมมาสัมภาษณ์วันเสาร์นับนิ้วกันได้3วัน
อืม
ป้าพลอยสะเก็ดแห้งแล้วก็สวยขึ้น
อืม
นะครับแต่วันนี้ป้าสวยกว่าวันนั้นอีก
<laughs>
หน้าตาผ่องใสขาวนะครับ เดี๋ยวพ่อลุงศรีพี่ชายของผมนะครับคุณผู้ชมครับ หายป่วยแล้วเนี่ย ไอ้ตีน้อยกลับมาวิ่งรอบห้องได้นี่
จ้ะ
นะครับแล้ววันนี้มาแบบมาดตีใหญ่เลยนะครับเนี่ยนะครับก็ฝากไปด้วยนะครับคุณผู้ชมลุงศรีให้ฝากอะไรสมาชิกนะครับหรือคนที่กำลังตัดสินใจลังเลละล้าลังว่าเอ๊ะจะลองกินดีไหมลุงศรีลองพูดซิว่า
อยากจะให้ ผู้ชม ลองรับทานดูว่า ลีมูมุยเนี่ยดีจริงไหม
ครับ
ผมอยากจะให้ ลองดู
ครับผม ปารมัตถ์มีอะไรฝาก
ไม่ลองก็ไม่รู้นะ
โอ้โหคำพูดช็อตสั้นๆ
ได้คนใหม่แล้วนะได้คนใหม่ไปไหนมาตานี้ต้องเช็ดบ้านล้างถ้วย
อ๋อครับ
อารมณ์ดีแกเปิดเพลงด้วย
อ๋อครับ
จ้ะ
อ่ะจริงนะคะ
อืม
สุขภาพดี
แอบไปดูไม่เชื่อ ตอนก่อนนั้นแกงุนหงิดจ้ะ
อารมณ์ดีด้วย นี่ระวังนะลุงอย่าไปเผลอไปนอกบ้านนะ ไม่ใช่ทดสอบความฟิตไม่เอานะไม่เอานะเราต้องครอบครัวเข้มแข็งนะป้าพลอยนะครับป้าพลอยมีอะไรฝากครับ
จ้ะ ไม่มีอะไรแล้ว
ครับผมเอาสมมติว่าผู้ป่วยกำลังแบบสองจิตสองใจ
จ้ะ
ป้าพลอยจะมีอะไรให้เขามั่นใจว่าลิมูมุยเราดียังไง
หรือมันก็กินแล้วก็มันก็ดีเออ
ครับผม
จ้ะ
นะครับทุกอย่าง
กินแล้วก็หายขึ้นก็ว่า จะซื้อขวดแถมขวดแล้วอยากได้เยอะๆได้อยากกินเยอะๆจ้ะ
อันนี้ต้องฝากไปที่คุณเจนนิเฟอร์นะครับ ต้องฝากไปที่ผู้บริหารนะครับคิดว่า
จ้ะ
วันนี้มีข่าวดีนะครับ
ไม่มีตังค์เนี่ยจะซื้อ เดียวๆอะเนาะอืม
ครับ
คือว่ากินว่าแถมเนี่ยก็อยากมาซื้อเอง
โอ้ คุณเจนนิเฟอร์ใจดีเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังหน้าเวทีนะครับว่าใจดีไงนะครับก็วันนี้ครับคุณผู้ชมสำหรับเทปนี้นะครับก็เป็นการเขาเรียกว่าติดตามประเมินผลนะครับทั้ง3 ท่านที่ได้ทานมาแล้วเนี่ยก็เห็นกับตานะครับเพราะฉะนั้นบริโภคด้วยปัญญานะครับอย่าซื้อหาด้วยคารมวันนี้ได้เห็นกับตาแล้วว่า
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
before และ after นะครับก่อนและหลังบริโภคเป็นอย่างไร
ไม่เสียใจเลยจ้ะซื้อยาให้
ลุงศรี โอ้โห
ตากิน
อ่า
ครับผม
ผิดคนละคนเลยจ้ะ
3ประโยคนี้เนี่ยผมประทับใจมากเลยนะครับไม่เสียตังค์ใจเลยนะครับปารามัดวันเทปแรกที่สัมภาษณ์บอกว่าเงินในบ้านนี่พอมีพอดีเลยนะจำได้ไหม
จ้ะ
มีพอดีเลยนะครับ
1,700
1,700 ขาดด้วยแต่ว่าแสดงว่าแม่ทีมเราอ่ะเขาเรียกว่าอะไรใจดีนะครับ มีเงินเพียงแค่ 1,700 ทั้งหมดซื้อยาให้ลุงศรีนะครับแล้ววันนี้เป็นไงได้กลับมาแล้ว
อืม
ไม่เสียใจเลยนะ
อ่า
ภูมิใจจ้ะ
ภูมิใจและคุ้มด้วยนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือจากตัวจริงเสียงจริงนะครับเพราะฉะนั้นอย่าเก็บข้อสงสัยไว้นะครับ จริงอย่างไรนะครับโทรเข้ามาที่โทรศัพท์หรือจะโทรหาลุงศรีป้าละมัดป้าพลอยได้นะครับก็ฝากไว้ครับบริโภคด้วยปัญญานะครับอย่าซื้อหาด้วยคารม
จ้ะ
sisel เราเป็นของแท้แน่นอนครับพบกันใหม่
ได้ยินแต่เขาพูดแล้วก็ไม่รู้เนาะ
ครับผม
ลองดู
ไม่ลองไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราพูดถึงลิมูมุยดังๆพร้อมกันได้ไหม
จ้ะ
จ้ะ
ลิมูมุย
ลิโมมุย
ลีมูมุย
พบกันใหม่เทปหน้าครับ
อ่ะ
<laughs> อย่า